ใส่เกงเลไม่เป็นอีก
ก็เราไม่เคยใส่นี่
มึงก็ผูกให้มันแน่นๆดิไม่หลุดหรอก
ผูกยังไงล่ะ เดี๋ยวมันจะหลุดแล้วเนี่ย
จับผ้าขนหนูกูหน่อย
อะไรนะ
จับผ้าขนหนูกูหน่อย หรือไงไม่อยากเห็นของกูเหรอ
เปล่า เราไม่ได้อยากเห็นซะหน่อย
จับดิ อืม แค่เนี้ย จะมียากอะไรวะ เอ้าปล่อยดิ
ขอบคุณนะ
ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย เออแล้วนี่จะให้กูเรียกมึงว่าอะไรดีอ่ะไม่มีชื่อซะด้วย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คุณอยากเรียกเราว่าอะไรล่ะ
กูรู้ละ กูจะเรียกมึงว่า ไออ่อน
ไม่ได้ เราไม่ใช่คนอ่อนแอ
งั้นเราเป็น น้องคลื่นซัด หรือว่าจะเป็นน้องฟ้าลั่น หรือว่าจะเป็นน้องเกงเล
ไม่เอาอะ ชื่อไม่เห็นเหมาะกับเราเลย
มึงไม่ให้หมอปลาตั้งชื่อให้ไหมล่ะ
หมอปลา
เออ
หมอปลาคือใครอะ
โอ้ยรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
นี่ คุณจะให้สัตวแพทย์มาตั้งชื่อให้เราเหรอ เราไม่เอาหรอก
เฮ้ยหนักใจว่ะ บอกอะไรก็ไม่รู้เรื่อง กูรู้ละ กูจะตั้งชื่อมึงว่า
ว่าอะไร
ไอ้เวฟ
เวฟ ทำไมถึงเป็นชื่อนี้ล่ะ
ก็คลื่นซัดให้มึงมาเจอกูไง เป็นไง ที่มาที่ไปมีความหมายกูนี่มันอัจฉริยะ
ก็ได้ เวฟ ก็เป็นชื่อที่เพราะดี
อืม แล้วมึงก็ไม่ต้องพูดสุภาพพูดคุณคุณเราเราอะไรกับกูก็ได้นะ เรียกมึงกูก็ได้ กูไม่ถือ
เราสะดวกแบบนี้มากกว่า พอดีเราไม่ใช่คนหยาบคาย
ไฮโซจังไว้สัส